ในส่วนของม.2 บทที่ 7 นะคะ กลเม็ดการดูงานและการวิจารณ์งานทัศนศิลป์ค่ะ ในส่วนนี้นะคะเราต้องนำความรู้ที่เราเรียนมานะคะทั้งหมดนะคะลองมาดูชิ้นงานนะคะแล้วก็ลองวิจารณ์งานดูตามหลักของการวิจารณ์นะคะจริงๆแล้วการวิจารณ์เนี่ยเราต้องรู้ในเรื่องและเข้าใจในเรื่องของศิลปะมาพอสมควรแล้วนะคะแล้วก็ มีประสบการณ์ในการดูงานมามากนะคะแล้วก็เนี่ยเวลาศึกษาหรือวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยเราต้องวิจารณ์ตั้งแต่เรื่องของรูปแบบเรื่องของเทคนิควิธีการนะคะรวมไปถึงการที่พื้นหลังของศิลปินที่วาดเนี่ยเขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหนนะคะก็เป็นอะไรที่จะสามารถบอกใบ้ให้เราตีความหมายว่าภาพนี้เกี่ยวกับอะไรขึ้นมาได้ค่ะ ค่ะภาพแรกนะคะเรามาดูกันในหน้าที่60นะคะ ภาพนี้เป็นภาพชื่อว่าภาพคนเก็บฟางนะคะของซองฟองซัวมิเล่นะคะเป็นศิลปินชาวฝรั่งเศสค่ะ ฟองซัวมิเล่ก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตเป็น ลูกชาวนานะคะตั้งแต่ เล็กๆนะคะแล้วก็อยู่ในชนบทตั้งแต่เล็กนะคะก็เริ่มวาดภาพพอเริ่มวาดภาพนี่ก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกที่เอาแนวคิดระบบสังคมนิยมมาถ่ายทอดในผลงาน เราต้องมารู้เรื่องของประวัติศาสตร์ด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้ ทำไมกลายเป็นมิเล่ถูกกล่าวหาว่าเอาแนวคิดของสังคมนิยมมาถ่ายทอดในงานเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย ภาพวาดแบบนี้จะไม่มีนะคะก็จะเป็นลักษณะที่ภาพวาดศิลปินทำงานตอบสนองศาสนาหรือไม่ก็ชนชั้นสูงนะคะพอเกิดภาพแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บก็เลยกลายเป็นเหมือนคนที่คิดนอกกรอบแล้วก็โดนกล่าวหาจากสังคมในช่วงยุคนั้นนะคะ ภาพนี้ก็จะมีความลักษณะที่เป็นแสงสีบรรยากาศธรรมชาตินะคะแล้วก็ให้เห็นถึงการทำงานของชาวยุโรปแต่งกายแบบพื้นบ้านตามธรรมชาติของเขาเลยนะคะแล้วก็ นำเสนอให้เห็นถึงความกลมกลืนของชีวิตที่สงบสุขนะคะแล้วก็ในการดำรงชีวิตแบบสังคมชนบทที่ยังมีความคงมีกลิ่นอายของชนบทแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ มาดูโครงสร้างของภาพบ้างนะคะ ในหน้า 61 นะคะโครงสร้างของภาพเห็นเส้นสีขาวไหมคะ ลักษณะของการจัดองค์ประกอบสำคัญในภาพเนี่ยศิลปินเขาจะมักจะจัดให้อยู่กึ่งกลางภาพนะคะแล้วก็ไม่มีใครที่จะวาดภาพออกตกกรอบนึกออกไหมคะฉะนั้นภาพนี้ส่วนสำคัญก็จะอยู่ประมาณบริเวณนี้นะคะ และมีการจัดองค์ประกอบเป็นมุมมองแบบเส้นนัยยะที่ลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมนี้นะคะ ตามเส้นสีขาวที่เกิดขึ้น เวลาการ ใช้เส้นตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมจะมีเส้นนำผ่านสายตาให้เรามองเห็นนะคะไปบรรจบกับท้องฟ้านะคะแล้วก็ ผู้หญิงที่อยู่ฝั่งขวาสุดเนี่ยก็จะนำสายตาไปให้เรามองสองคนนี้นะคะ นี่คือการนำสายตาโดยเส้นเชิงในนะคะ ทีนี้มีเล่เนี่ยมักจะใช้ฝีแปรงนะคะเส้นโดยการเหมือนดอทพู่กันนะคะที่แปรงแบบจุดหยาบๆเพื่อให้สร้างพื้นผิวที่คล้ายลักษณะของหญ้านะคะเวลาระบายพื้นก็เช่นเดียวกันเวลาระบายตรงนี้ก็จะเกลี่ยสีให้เกิดความมัวเป็นแสงและเงาเกิดขึ้นมาค่ะ ดูภาพต่อไปบ้างค่ะ ภาพนี้นะคะมีลักษณะการวาดที่แตกต่างขึ้นมาแล้วนะคะคนนี้เป็นศิลปินชื่อครอสโมเน่ค่ะลักษณะการวาดเขาจะใช้วิธีการทีแปรงเหมือนกันนะคะแต่เป็นทีแปรงแบบที่หยาบมากขึ้นกว่าเดิมจากของมิเล่นะคะ นี่คือความแตกต่างเลย อันนี้ถ้าเกิดนักเรียนรู้ถึงยุคสมัยของภาพนักเรียนก็จะทราบได้ว่าอ๋อยุคนี้ยุคของครอสโมเน่จะนิยมการใช้ฝีแปรงแบบนี้มากๆนะคะแล้วก็นิยมที่จะใช้สีสันสดใสตามทฤษฎีแสงที่เกิดขึ้นจริงค่ะ มาดูรายละเอียดในหน้า 62 นะคะเวลาเราจะวิจารณ์งานเนี่ย เราต้องถามตัวเองด้วยว่าตัวเราเองเนี่ยชอบหรือไม่ชอบผลงานชิ้นนี้เพราะอะไรบางคนก็ชอบสีสดใสเราก็ต้องดูตัวผู้วิจารณ์ถ้าเราเป็นผู้วิจารณ์เองเราก็ต้องดูพื้นฐานของเราบางคนก็จะชอบสีสดใสมากบางคนก็จะชอบสีคลึมๆก็อาจจะแบบตัดสินประเมินค่าได้ว่าผลงานชิ้นนั้น เราชอบไม่ชอบหรือกลายเป็นว่ามันสวยไม่สวยในความรู้สึกเราอย่างไรนะคะ ทีนี้ในองค์ประกอบการแสดงออกเพื่อวิจารณ์งานศิลปะนักเรียนควรยึดหลักดังต่อไปนี้นะคะอย่างแรกค่ะ การบรรยายนะคะ ในการบรรยายเนี่ย เราก็ต้องบรรยายให้เห็นว่าในภาพนักเรียนเห็นอะไรบ้างนะคะอย่างภาพของมิเล่เมื่อกี้นักเรียนก็ต้องอธิบายว่าเราเห็นเหมือนกับคนที่แต่งตัวเป็นเกษตรนะคะเกษตรกรหรือเป็นชาวนาเนี่ย3คนก็อธิบายรายละเอียดของภาพพื้นหลังเป็นอย่างไรก็คืออธิบายให้ครบนะคะเป็นการบรรยายภาพนั่นเองต่อมาเป็นการวิเคราะห์นะคะ การวิเคราะห์เนี่ยเราต้องระบุด้วยว่าในการจัดภาพเนี่ยศิลปินใช้สีแบบไหนใช้จุดใช้แสงใช้อะไรให้เกิดเงาป้ายทีแปลงแบบไหนนี่คือการวิเคราะห์รายละเอียดต่างๆของภาพตั้งแต่ทัศนธาตุแล้วก็การจัดองค์ประกอบรวมไปถึงเทคนิคในการใช้ค่ะ ต่อมาค่ะตีความนะคะเวลาเราวิจารณ์เราก็จะแบ่งเป็นสามไล่ลงมาตามนี้เลยนะคะเราก็เริ่มตีความในการตีความนี้ก็จะเป็นข้อเท็จจริงอยู่เหมือนเดิมนะคะเราก็ต้องไปดูว่า คนในภาพเนี่ยมีความเป็นอยู่อย่างไร แล้วก็ภาพนี้เนี่ย มีความแตกต่างจากภาพอื่นๆอย่างไรบ้างเราตีความเพื่อประกอบกับ ประสบอะไรนะ ประวัติของศิลปินด้วยนะคะต้องมาประกอบร่วมกัน ต่อมาค่ะด้านเรื่องราวค่ะ ด้านเรื่องราวนะคะเราอาจจะ ต้องกล่าวในเรื่องของสิ่งที่แฝงไว้ ในส่วนนั้นนะคะเช่นพวกความงามของมนุษย์ความงามของธรรมชาติความงามของทัศนธาตุที่เกิดขึ้นในภาพเนี่ยเป็นอย่างไรอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องของการอธิบายบรรยายอยู่นะคะแล้วก็ตีความออกมาต่อมาค่ะด้านการจัดวางองค์ประกอบค่ะอันนี้ก็แยกย่อยมาเลยนะคะว่าในองค์ประกอบภาพเนี่ยพวกทัศนธาตุต่างๆเนี่ยมีการจัดไว้อย่างไรบ้างอะไรที่โดดเด่นขึ้นมาการใช้สีแบบไหนรูปร่างแบบไหนนะคะ ด้านเทคนิควัสดุอุปกรณ์ค่ะอันนี้ก็แยกย่อยมานะคะระบุให้ชัดไปเลยว่าภาพนี้เนี่ยใช้เทคนิคอะไรบ้างนะคะใช้สีอะไรใช้พู่กันหรือใช้เกียงปาดหรือยังไงนะคะ ต่อมาค่ะด้านองค์รวมของผลงานศิลปะมีความสอดคล้องกับเรื่องราวกับเทคนิคหรือเปล่าคือดูความเป็นเอกภาพของในชิ้นงานนะคะทีนี้ในการวิพากษ์วิจารณ์ท้ายสุดนะคะเราอาจจะเป็นการประเมินค่าในตัวผลงานได้ด้วยนะคะก็คือระบุเลยนะว่าเราชอบไม่ชอบอย่างไรแล้วก็เป็นส่วนที่เราสามารถแสดงความคิดเห็นได้ค่ะ